ฮัลโหล ฮัลโหล เรากลับมาพบกันอีกแล้วใน vlog ที่แปด วันนี้จะมาพูดสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือมีพี่ที่รักกันคนหนึ่ง เขาก็ส่งมาถามว่า เฮ้ย ที่อังกฤษอะอยู่กันยังไงหรอ ตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเยอะมาก ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้ชีวิตอยู่ยังไง แล้วก็ข้อสองก็คือว่าดีเนาะว่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่พี่เขานะ แต่ว่าก็มีคนพูดว่าเออดีเนาะคือรัฐน่ะจ่ายเงินให้อยู่บ้าน ประเทศอย่างประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ก็จะมาพูดถึงในแง่นี้กันว่ามันดีจริงไหมที่รัฐจ่ายเงินให้อยู่บ้าน โอเค ประเด็นที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่าเราอยู่กันยังไงในประเทศอังกฤษที่ตัวเลขพุ่งกระฉูดกระจายขนาดนี้ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยอังกฤษอ่ะก็เรียกว่าตัวเลขกำลังลดลงนิดหน่อย แต่ในขณะที่เรียกว่าลดลงเนี่ยก็อยู่วันละประมาณ สี่หมื่น กว่าๆอะไรเงี้ยในในเจ็ดวันที่ผ่านมาเนาะตัวเลขอยู่ที่ประมาณรายผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่า แล้วก็ที่แย่ที่สุดก็คือว่าตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อจากโควิดเนี่ยกำลังพุ่งขึ้นเนื่องจากผู้ติดเชื้อมันเยอะ เพราะฉะนั้นจำนวนคนผู้เสียชีวิตมันก็เลยเยอะตาม เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตเยอะที่สุดเท่าที่เคยมีมาตั้งแต่ต้นปีก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ คนในหนึ่งวัน วันเดียวอะเกือบ สองพัน เนี่ยที่เสียชีวิต ก็เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยู่กันยังไงเนาะอะไรอย่างงี้แบบประเทศมันทำยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้อังกฤษกำลังล็อกดาวน์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีห้างร้านอยู่ไม่เท่าไหร่ที่จะเปิด ซึ่งก็จะเป็นแบบในแนวว่าของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเท่านั้นที่เปิด ไอ้พวกร้านต่างๆแบบโชว์รูมขายรถหรือร้านอาหารผับบาร์ของ gift shop อะไรอย่างเงี้ย ก็คือพวกนี้ก็จะไม่มีเปิด ก็จะปิดหมด ที่เปิดอย่างเดียวที่แบบว่าไปบ่อยที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่จะเรียกว่าห้าง เพราะว่าเรียกติดปากเนาะ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่าห้างที่เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบห้างเหมือนเมืองไทยที่แบบมีสารพัดสารเพอะไรเงี้ย ให้นึกสภาพบิ๊กซีโลตัส แต่แบบที่มันมีแต่โซนที่เป็นบิ๊กซีกับโลตัสไม่มีพลาซ่า ไม่มี เอ็ม เค ไม่มี เค เอฟ ซี ไม่มีร้านขายกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือซูเปอร์หรือห้างที่เราจะพูดถึงในในต่อไปณตอนนี้เนี่ยชีวิตประจำวันคือ ตื่นเช้ามาก็ลงมาทำงาน คอมตั้งอยู่ตรงนี้เลย ตื่นเช้ามาลงมาทำงาน กินข้าวกลางวันในบ้าน กลับไปทำงานต่อ ตอนเย็นก็ทำกับข้าว กินข้าวล้างจาน ตื่นมาก็มาทำงานเหมือนเดิม ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กิจกรรมเดียวที่ได้ออกจากบ้าน ออกสองกิจกรรมที่ได้ออกจากบ้านก็คือ หนึ่ง ไปซื้อกับข้าวที่ห้าง สองคือเดินวนรอบบ้าน ก็คือเดินออกจากบ้านอะแล้วก็เดินไปบางวันก็จะแบบเออเดินไปซอยนี้บางวันก็เดินไปซอยนู้นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับแบบว่าไปซอยที่ไม่เคยไปเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้ <laughs> มันก็เดินวนอยู่นี่ แล้วก็อาจจะมีบางที่ออกไปเดินสวนสาธารณะซึ่งใกล้ๆก็มีแบบเดินไปได้ที่เคยไปที่ไปถ่ายรูปหงส์มาไปถ่ายวิดีโอหงส์มาเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงแต่ว่าอันนั้นต้องขับรถไปก็จะเป็นสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ย ซึ่ง ตอนนี้ก็คือคนก็ได้รับอนุญาตให้ ออกกำลังกายได้วันละหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าไอการออกไปเดินออกกำลังกายได้วันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ให้อยู่ในบริเวณที่ไม่ไกลเกินไปคือเราไม่สามารถแบบอยู่ๆอ๋อ สวนนั้นสวยจังเลยขับไปแบบสิบห้ากิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยก็ขับรถไปสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> ก็ต้องอยู่แต่แบบใกล้ๆบ้านถ้าเกิดสมมติว่าไปไกลแล้วไม่ได้มีเหตุผลอันสมควรก็อาจจะโดนตำรวจจับปรับได้นะจ๊ะ อันนี้คือสถานการณ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันคือไม่ได้ไปไหนเดินรอบบ้านแล้วก็เดินไปซื้อของแค่นี้เองจบ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเออถามว่าแบบอยู่รอดไม่ติดโควิดมาได้ยังไงก็คงเพราะว่าไม่ได้เจอใครนี่แหละ <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งที่อาจจะแบบเออเขียนไปใน Facebook บ้างในบางทีอะไรเงี้ยแต่อาจจะแบบไม่รู้เนาะก็คือ เราได้ไปสมัครเป็นหนึ่งในอาสาสมัครที่ สำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษเนี่ยหรือ Office of National Statistics Office of National Statistics ของที่นี่เนี่ยทำก็คือจะมีให้ตรวจโควิด เอ่อ มันมีแบบว่าหลายแบบมีตรวจทุกอาทิตย์เออแรกๆจะเป็นตรวจทุกอาทิตย์แล้วก็หลังๆเนี่ยก็จะมีเป็นตรวจแบบเดือนละครั้งซึ่งไอ้ตรวจทุกอาทิตย์เนี่ยทำเสร็จไปแล้วตั้งแต่ช่วงเดือน เอ่อ พฤศจิกายนอันนั้นก็มีมาตรวจทุกอาทิตย์เลยแล้วก็ตอนนี้ตั้งแต่ธันวามาก็มีตรวจอาทิตย์ละครั้งแต่ว่าข้อดีเนี่ยของการตรวจแบบนี้ก็คือว่าหนึ่งคือเราไม่ต้องมีอาการเราก็ได้ตรวจเพราะว่าปกติที่นี่จำเป็นจะต้องมีอาการเท่านั้นถึงจะได้ตรวจแบบจะอยู่ๆเดินไปขอตรวจหรือเสียตังค์ตรวจอะไรอย่างงี้ไม่มีนะจ๊ะอ๋อเสียตังค์ตรวจก็มีแต่ว่าก็แพงอยู่ สี่ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็คือสามารถแบบว่ามีคนมาตรวจให้ที่บ้านและที่สำคัญก็คือได้ตังค์ด้วย <laughs> ถูกใจตรงนี้แหละอยู่ๆก็แบบว่าเออมีคนเอา ไอตัวตรวจโควิดมาให้ตรวจแล้วก็ได้ตังค์ยี่สิบห้าปอนด์ทุกครั้งอะไรอย่างงี้ก็แบบแฮปปี้ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นโครงการที่เขาเลือก อ่าเราไม่สามารถแบบไปสมัครเองได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ เออใครที่ได้ฟังอยู่แล้วก็อยู่ที่อังกฤษก็ขอโทษด้วยนะคะไม่สามารถรับสมัครได้ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือว่าอยู่บ้านยังไงเนาะแล้วก็ อันที่สองก็คือรัฐเนี่ยจ่ายเงินให้อยู่บ้านจริงไหมเวลาล็อกดาวน์ ก็คือจริงและไม่จริง คือรัฐน่ะไม่ได้แบบว่าเอออยู่บ้านแล้วก็เอาตังไปอะไรอย่างงี้คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะ คือคนที่ได้เงินเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทำงานอยู่ในระบบก็คือ ทำงานบริษัทหรือทำงานที่แบบว่าเป็นฟรีแลนซ์อะแบบ self employed คือแบบเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นนายตัวเองเงี้ยแต่ว่าลงทะเบียนแล้วก็มีการ ทำโน่นนี่นั่นตามระเบียบของเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด ง่ายๆว่าถ้าเราเสียภาษีครบถูกต้องเราก็มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ในช่วงที่รัฐบาลล็อกดาวน์ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบพวก ทำงานแล้วก็แบบเงินรับเงินสดแล้วก็ ไม่เคยเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็มักจะแบบว่าตกหล่นแต่ว่ามันก็มีวิธีแหละคือคนที่นี่เขาก็มีวิธีเคลมสารพัดสารเพเพราะว่าที่นี่เป็นรัฐสวัสดิการที่ คนขอคนที่รู้ทริครู้ช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบเอาเงินมาจากรัฐได้มากทีเดียว แต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเนี่ยแน่นอนก็คือว่าสำหรับคนที่ อย่างบริษัทที่แบบว่ามีปัญหาว่าแบบเออช่วงนี้ขาดรายได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อยากไล่คนออกเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า เมื่อสถานการณ์มันกลับมาปกติเมื่อไหร่ ก็จะสามารถมีคนทำงานต่อได้อะไรเงี้ยอย่างในกรณีเนี้ย เงินช่วยของรัฐบาลช่วยมาก อย่างเราเองเนี่ยเราก็ได้เงินช่วยของรัฐบาลในแง่ที่ว่า บริษัทก็แบบเหมือนกับช่วยทุน ทุน เงินอะแบบว่าเออไม่ไม่ต้องจ้างเราเต็มเวลาอะไรเงี้ยก็จ้างเราแค่แบบพาร์ทไทม์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยรัฐก็เป็นคนจ่ายให้ แล้วมันก็มีกลุ่มที่แบบว่า ไม่ต้องทำงานเลยแล้วรัฐก็จ่ายให้เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ย มันก็ทำให้คนบางกลุ่ม ที่แบบว่าเฮ้ย ก็ฉันก็ได้เงินอะปกติอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เอาเวลาไปทำโน่นทำนี่ไปเที่ยวเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าก็ไปแพร่เชื้อหนักเข้าไปอีกอันนี้ก็มีเช่นกัน ในขณะที่แบบประเทศอย่างบ้านเราเนาะคือเหมือนกับแบบว่าคนมันไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอะ มันก็ต้องช่วยตัวเองใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันก็เห็นความสำคัญไงว่าเฮ้ยเราจะแบบให้เชื้อมันระบาดไม่ได้นะเราจะแบบว่าต้องช่วยกันล้างมือใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยทำตามกฎเพื่อที่จะให้แบบ เชื้อโรคมันหายไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบในประเทศ ที่ไม่มีการช่วยเหลือ กลับกลายเป็นว่าดูแลตัวเองแล้วก็เชื้อน้อยกว่า แต่ในประเทศที่แบบว่าการช่วยเหลือมันเยอะอย่างเช่นประเทศเนี้ยคนก็จะไม่ค่อยสนใจก็แบบเออก็ไม่เป็นไรติดเชื้อติดเชื้อกันไปฉันไม่ได้ฉันไม่ติดฉันก็ยังได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารัฐเนี่ยไม่ว่าในจะประเทศไหนก็ตามไม่สามารถสร้างเงินหรือสร้างผลกำไรด้วยตัวเองได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่รัฐเอามาจ่ายเนี่ยมันก็มาจากภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นเงินที่เราได้จากรัฐบาลในวันนี้ เราก็จะต้องใช้คืนในอนาคต เพราะว่า รัฐมันก็คือเงินมันก็มาจากการทำงานใช่ไหมภาษีมันก็มาจากการที่เราทำงาน ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีคนไปทำงาน รัฐก็ไม่มีไม่มีเงินที่จะเอากลับมาจ่ายให้ประชาชน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าพอเมื่อประชาชนกลับไปทำงาน สถานการณ์เริ่มกลับไปเป็นปกติ อีคนที่ทำงานหาเงิน อย่างเช่นพนักงานบริษัทอย่างอีฉันหรือคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ ก็จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะเป็นการเอาเงินกลับไปทดแทนคืนหรือเอากลับไปจ่ายเงิน คืนจ่ายคืนเงินกู้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถามว่ารัฐอะให้เงินฟรีๆอยู่ที่บ้านหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่อะเพราะมันเป็นเงินที่เราเสียไปแล้ว เงินที่เรากำลังเสียอยู่ และเงินที่เราเรากำลังจะต้องไปเสียในอนาคต ซึ่งเป็นเงินที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน แต่มันก็โชคดีในความโชคร้ายว่า เนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยมันจ่าย มันเก็บภาษีเยอะ มันก็มีเงินที่จะจ่ายคืนเยอะเหมือนกัน ทีนี้เราจะกลับมาพูดในวันต่อไปว่า เฮ้ย แล้วจริงหรือเปล่าที่ว่ารัฐบาลอังกฤษอ่ะ มันแบบโปร่งใสไม่โกงอะไรเงี้ย คือช่วงเนี้ยมันมีแบบข่าวสองอันที่แบบ สมควรเล่าอ่ะ เกี่ยวกับโควิด แล้วก็เกี่ยวกับความช่วยเหลือเรื่องอาหารของเด็กๆ ที่แบบว่าทำให้เห็นเห็นเลยว่า เฮ้ย คอร์รัปชันแม่งมีทุกที่ แต่ว่าเราจะมาพูดในครั้งต่อไปเพราะวิดีโอนี้เริ่มยาวแล้ว สุดท้ายก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ยังมีงานทำมีเงินใช้กันเนาะ แล้วก็ อย่าลืมล้างมือใส่หน้ากาก เว้นระยะห่างนะจ๊ะ โอเค สวัสดีจ้า บ๊ายบาย